สวัสดีครับ WEJUSTGO ก็แค่ไปในวันนี้นะครับเราอยู่กันที่นครสวรรค์ครับแต่เราไม่ได้มาเที่ยวนครสวรรค์นะวันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่เชียงใหม่ครับเป็นการเดินทางที่ไปเชียงใหม่แล้วก็มีภารกิจด้วยการที่เราจะขับรถไฟฟ้าไปนะครับเราจะรู้ว่ารถไฟฟ้าของเราเนี่ยไปและกลับเนี่ยใช้การเติมไปกี่บาทนะครับในเรื่องของการชาร์จไฟไปกี่บาทนะฮะแล้วตอนนี้นะครับเราก็พาทุกท่านมาชมความสวยงามของอุทยานสวรรค์นะครับที่นครสวรรค์กันครับ เรียกได้ว่าที่นี่นะครับเป็นอุทยานแล้วก็สวนสาธารณะขนาดใหญ่เลยนะครับตอนเช้าๆเนี่ยก็จะมีคนมาวิ่งนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามาถึงเนี่ยประมาณ เก้าโมงหน่อยๆนะครับก็ยังมีคนวิ่งอยู่นะครับดูบรรยากาศอีกทีนึงฮะ เย่มาถึงนครสวรรค์นะครับก็แวะกินข้าวก่อนแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาในซอยเลยจากอ่ามังกรนิดนึงนะครับมาที่ร้านบ้านนึ่ง แต่เตรียมนะฮะนี่ ตึงๆเราจะมากิน ปากุเต๋ติ่มซำและซาลาเปาโจ๊กจ้าเช้านี้ เมื่อกี้เราชาร์จแบตเรียบร้อยแล้วนะครับจาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม จาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม บาทครับ จาก สามสิบห้า มาเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้เราชาร์จเป็นครั้งที่สามนะครับเราก็แวะชาร์จที่โลตัสเพราะเราจะกินข้าวด้วยตอนนี้แบตอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้เราอยู่ที่ตากนะ ตอนนี้เรากินแบบ chef's table ครับดูวิธีการทำของเชฟเชฟกำลังทำให้เราดูครับ มันทำให้ดูรู้สึกว่าอร่อยขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราขึ้นมาบนรถแล้วนะครับเราเมื่อกี้เนี่ยเราชาร์จแบตนะครับ
เออแล้ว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 พี่เห็นไหมคือผมบอกตามวินอ่ะ
อ่าจากสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้เป็น เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
อายุเยอะ
นะครับ ราคาอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเจ็ดบาท
<laughs> พี่เชื่อผมอย่างที่ผมบอกว่า
นะครับแล้วเราก็เดินทางต่อครับตอนนี้อยู่ที่ตากนะครับ
คือมัน มันต้องมี
อันนี้ก็เป็นรอบที่สี่นะครับใกล้ถึงเชียงใหม่เต็มที่แล้วนะครับรอบนี้นะครับจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับชาร์จไป เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมแล้ว สองร้อยสามสิบสอง บาทแล้วตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับที่เชียงใหม่ครับผมอ่าตอนนี้เนี่ยถึงในเวลาประมาณ หกโมงแล้วแล้วเดี๋ยวก็จะไปหาอะไรกินกันครับ แล้วตอนนี้เราก็กลับมาที่ห้องแล้วนะครับ อย่างที่บอกครับว่าเราจะสรุปค่าใช้จ่ายของวันนี้นะครับ เรื่องของการชาร์จแบตนะครับ เราชาร์จแบตไป สี่ ครั้งนะครับจำนวนเงินอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบห้าบาท ยี่สิบสอง สตางค์นะครับ เราจะต้องวางแผนดีๆในเรื่องของการการขับไปปั๊บจะชาร์จที่ไหนนะครับ เราขับไปเนี่ยเราอาจจะชาร์จ สามสิบ นาทีนะครับ อาจจะชาร์จ ยี่สิบ นาทีบ้างนะครับ ไม่ได้ชาร์จแบบเต็มร้อยนะฮะ ก็ก็จะเติมบ่อยหน่อยนิดนึงนะฮะ แต่ว่าอยู่ใน rate ที่ราคาถือว่าโอเคมากๆเลยนะฮะอันนี้แค่วันแรกเนาะสำหรับพรุ่งนี้ครับ แปดโมงครึ่งเราจะไปมิซาเช้ากันครับ ที่อาสนวิหารพระฤทัยนะครับจังหวัดเชียงใหม่ และเราก็จะไปร้านกาแฟหนึ่งร้านและกินข้าวซอยนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมกลางคืนด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันครับพรุ่งนี้สำหรับคืนนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีเช้าวันที่สองครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อาสนวิหารพระฤทัยนะครับ อย่างที่บอกครับว่าตอนเช้าเราจะมาร่วมพิธีมิสซากันก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะเก็บภาพนะครับพิธีนะครับ แล้วก็รวมถึงบรรยากาศโดยรอบของวัดแห่งนี้นะครับ ให้ให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ วันนี้มีอะไรบ้าง หลังจากเสร็จวัดนะครับ เราก็มาที่ร้านอ่า
ข้าวซอยเนื้อธรรมดา
ข้าวซอย
ลุงประกิต
ข้าวซอยลุงประกิตนะครับ เดี๋ยวเราดูเมนูอาหารกันนะฮะ โอเคแล้วนี่ก็มาแล้วนะครับ อันนี้คือ อ่าข้าวซอยหมูครับ อันนั้นคือข้าวซอย
เนื้อ
ข้าวซอยเนื้อครับผม
เนื้อ
นี่เนื้อพิเศษ แล้วก็เนื้อพิเศษก็จะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้ไก่ครับผมอ้าวอ่ะมาวิธีการครับ
ไก่
จากคนเหนือแท้ๆครับมาครับทำไงฮะ
ก็คือชอบอันไหนก็ใส่อันนั้นครับ
อ่า ถ้าผมไม่ชอบอะไรเลยก็ไม่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่
โอเคครับ
อันนี้นี่รีวิวรีวิว
อ่ะอันนี้ครับ ไม่รู้คืออะไรครับตือคาโค
ตือคาโค
คาโคหรือคาโค คาโค
ราดเลยครับ มันคือขนมอย่างหนึ่งที่
เขาบอกมันเป็นเผือกนะครับ
ที่แบบที่ผมเห็นแค่ในเชียงใหม่นะอันนี้อาจจะมีที่อื่นแต่ผมไม่รู้แต่ผมไปที่ไหนผมไม่เคยเจอแต่มีแค่ที่เชียงใหม่
อ่า
เขาเรียกว่าตือคาโคมันจะเป็นอารมณ์แบบแป้งแล้วก็ข้างในแป้งมันจะเป็นเผือกแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแค่เผือกบางเจ้านะเขาก็จะทำพวกใส่พวกเอ่อข้าวโพดมันฟักทองอะไรเงี้ยแต่เนี้ยเจ้าเนี่ยเขาจะทำใส่แค่เผือกอย่างเดียวมันก็จะกรอบๆหน่อยอ่ะพี่ลองดู
เมลอน อ๋อ อ้าว
ผมกินบ่อยละ แล้วก็น้ำจิ้มมันจะเป็นน้ำจิ้มแบบหวานๆแล้วก็มีถั่ว
อืม กรอบมากข้างในมันถือว่า
ใช่
อร่อยนะผมไม่เคยเห็นเหมือนกัน เพราะว่าผมก็เคยกินพวก เต้าหู้ทอดอะไรเงี้ยแต่ผมไม่เคยเจอแบบนี้ แต่น้ำจิ้มก็คือแบบเหมือนประมาณแบบเต้าหู้ทอดเผือกทอดเหมือนกันเลย
ใช่ใช่ อ่า
เดี๋ยววันนี้จะพาไปร้านกาแฟ ตอนนี้เราขึ้นมาทางแม่ริมนะครับ แล้วก็แวะที่ปางช้างแม่สาครับ ค่าบริการคนละหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับคนไทยนะ เข้าไปแล้วเนี่ยจะมีคูปองให้นะครับ คูปองเนี่ยก็สามารถไปแลกกระเช้าผลไม้ได้นะครับ ให้อาหารช้างนะคนละหนึ่งบาท
อันนี้ไอ้บัตรนี้ก็จะแลกอาหารให้ให้น้องได้
อ่า นี่เรามาควานช้างนะครับ พอเข้ามานะครับ ก็เอาคูปองที่เราได้เมื่อสักครู่นี้ครับหย่อนลงไปนะครับ แล้วก็หยิบตะกร้าคนละหนึ่งใบครับ ในตะกร้าเนี่ยก็จะมีข้าวโพดมีกล้วยนะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวไปให้อาหารน้องกัน ซึ่งเราได้ยินเสียงน้องแหละน้องอยู่นู้นน้องว่ะ น้องเหรอ คุณลุง คุณปู่ เพราะช้างมีอายุมากกว่าเราอ่ะ อืม น้องก่อน น้องหน่อย กินเข้าไหม ข้าวโพด เดี๋ยวแป๊บนึงสิครับ โอ้ย ครับ ขอจับก่อน กินกล้วยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยปล่อยลมด้วย ขอจับหน่อย
เออ
อุ้ยขอจับก่อน
มีน้ำมูก
จับก่อน จับตัวหน่อยอุ้ย จับก่อนจับหน่อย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  ข้าวโพด ตัวนู้นรอแล้วอ่ะ หลังจากที่ให้อาหารช้างนะครับ ตอนนี้เราก็จะแวะคาเฟ่นะครับ คือขึ้นมาตลอดทางเรื่อยๆนะครับ เราจะอยู่ทางด้านขวานะครับ ชื่อร้านว่าดีบอสโกนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าในร้านเนี่ยจะมีความแตกต่างยังไง เดี๋ยวจะให้บาเดอร์เป็นคนแนะนำนะครับ เพราะบาเดอร์ค่อนข้างที่จะเชี่ยวชาญในเรื่องของกาแฟนะครับ ก็ จะบอกว่าอะไรที่มันแตกต่างยังไงบ้างในร้านนี้มีอะไรนะครับ เดี๋ยวไปคุยกันข้างใน ใครที่มาร้านกาแฟร้านนี้นะครับ ก็สามารถเดินขึ้นมาบนสกายวอล์กของร้านได้เลยนะครับ ก็จะมีจุดชมวิวนะครับ ก็จะเห็นร้านเก่านะครับ ก็คือทางด้านหลังผมนี่เองนะฮะร้านเก่าคือแบบเป็นร้านขนาดเล็กนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยก็เป็นร้านขนาดใหญ่แล้วอย่างที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ บนสกายวอล์กนะครับทางเดินก็จะประมาณแบบนี้นะฮะนะครับ ก็เดินขึ้นไปนะฮะอาจจะค่อนข้างชันบ้างนะครับ แล้วก็มีจุดชมวิวถ่ายรูปนะครับ ก็เอ่อเรียกว่าร้านดีครับกาแฟดีนะฮะแล้วก็บรรยากาศของร้านดีนะครับถึงจะถึงจะไม่มีแอร์นะครับ แล้วที่เรามาเนี่ยที่กรุงเทพเนี่ยสี่สิบ องศานะ แต่ว่าที่เนี่ยก็ร้อนอยู่นะครับแต่ว่าข้างในร้านก็รู้สึกว่าอ่านั่งได้เรื่อยๆชิวๆนะครับ ไม่ได้ร้อนมากนะครับ แต่ว่า <laughs> เนี่ยก็เหมือนกับเล่นสนุกได้เลยนะฮะทางลงก็จะแบบอืมชันชันนิดนึงนะฮะอ่าที่ถามมาเด้อไปเมื่อกี้ว่าร้านนี้มีจุดเด่นอะไรทำไมถึงแบบว่าเอ้ยทำไมถึงชอบร้านนี้อะไรอย่างเงี้ย
เอาเอาเอา คือจุดเด่นจุดเด่นร้านเนี่ย
เรื่องของกาแฟเป็นยังไงอ่ะ
เป็นเรียกว่าร้านกาแฟแบบครบวงจรก็คือเขาคั่วเอง
อ๋อ
process เองแล้วก็ขายก็คือมีร้านเป็นเป็นคาเฟ่ต่อไปก็คือเขาก็จะมีการมีมี academy ก็คือเป็นโรงเรียนเปิดสอนเกี่ยวกับกาแฟค้รบวงจรตั้งแต่ระดับ
โอ
beginner intermediate แล้วก็แบบ professional แล้วก็นอกจากนั้นเขายังขายเครื่องชงด้วยเขาจะมีโชว์รูมเครื่องชงเป็นเครื่องชงที่
อ่ะ เนี่ย
import จากเมืองนอกเข้ามาแล้วก็มาซ่อมเองแล้วก็ขายอุปกรณ์กาแฟทั่วๆไปแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์ของเขาเองพวกเมล็ดกาแฟชาโกโก้เขาก็ทำเองความพิเศษมากกว่านั้นก็คือน้องๆพนักงานที่อยู่ที่เนี้ยเป็นเป็นน้องชาติพันธุ์หมดเลย
เมล็ดพันธุ์กาแฟ เอาไว้กินเล่นเหรอ
ก็จะเป็นแบบเป็นพ็อปเป็นพ็อปเวลาเวลาสั่งมาเงี้ยเขาก็จะมีแบบนี้มาให้น้ำอุ่นอันนี้เป็นพ็อปแล้วก็เป็นกาแฟที่เราสั่ง
อ๋อ อันนี้อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
อันอันนี้เรียกว่าไม้
ไม่ใช่
อเมริกาโน่ร้อน
อ๋อ
เมล็ดเป็นเมล็ดโดนาโตเมล็ดโดนาโตเนี่ยจะเป็นเมล็ดที่ blend ระหว่างอ่า natural process กับอ่าอ่า wash process
คือหน้าผมก็จะงงๆอ่ะเพราะผมไม่ค่อย รู้นะ
wash process คือการการสมมติว่าเราเม็ดเราเก็บเม็ดเชอร์รี่มาใช่ไหมครับเม็ดเชอร์รี่กาแฟแบบสีแดงๆครับ
อืม ครับ
wash process wash process ก็คือเราจะเอาเนี่ยมาแช่น้ำแล้วก็สีเอาเปลือกเชอร์รี่มันออกแล้วก็ให้เหลือแค่กะลากาแฟแล้วเอาไปตาก natural process ก็คือ การเก็บเมล็ดเชอร์รี่มาแล้วก็ไปตากเลยโดยที่ไม่ต้องสีเอาเปลือกออก เพราะว่าเวลาเราสีเอาเปลือกออกเนี่ย มันในเปลือกกับเมือกที่เคลือบ ที่เคลือบกะลาอยู่ครับมันจะมีความหวานความเปรี้ยวอยู่ในนั้นรสชาติอยู่ในนั้น ใน natural process เนี่ยพอเราไม่ได้สีไอตัว อ่าตัวเปลือกมันออกอะ รสชาติของ เมือกของกาแฟมันจะเข้าไปข้างในกาแฟเข้าไปในเม็ดของมันเพราะฉะนั้น
อ๋อ ผมพยายามคิดภาพตาม
เพราะฉะนั้น natural process อะมันก็จะมีความแบบ fruity ความแบบ
อ๋อ อ๋อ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 
เปรี้ยวหวานอะไรพวกเนี้ยเยอะ
นี่ก็คือร้านนี้ อยู่ตรงไหนนะครับเดอร์
อยู่ตรงโป่งแยงครับแม่ริม
ใครชอบเรื่องกาแฟนะครับ ก็ก็มาได้นะครับ เพราะว่าผมอธิบายเพิ่มเติมไม่ได้ครับเดอร์อธิบายหมดแล้วนะครับ เยี่ยมจริงๆ หลังจากร้านกาแฟครับเราต้อง
โอ้ยไม่มีลู่อ่ะ
กินข้าวกันก่อนครับ แต่ตอนนี้บ่ายสองแล้วเรากินข้าวก่อน
ร้อนดี
เป็นร้านอาหารริมน้ำครับ ริมน้ำตกเลยนะครับ เอาขาจุ่มแช่น้ำได้เลย แบบนี้นะครับลักษณะการนั่งก็แบบนี้
น้ำที่น้ำอะไรน้ำเปล่าหรือว่า
นะครับ
น้ำเปล่าน้ำ
feel แบบธรรมชาติสุดๆนะครับ สามารถเล่นน้ำได้นะฮะ ดู
กินข้าวทำงานเช้าแล้วก็ไปเรียนแปดโมงครึ่ง เรียนถึงสี่โมงกลับมาทำงาน
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์ไนท์ซาฟารีนะครับ เราเข้ามาแล้วนะครับ เราจองบัตรผ่านกุ๊กมานะครับ ในราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าถ้าซื้อที่เนี่ยจะราคา สามร้อย บาทเนาะ เอ่อเขาบอกซื้อบัตรด้านในครับ ด้านในอาคารครับ นี่ ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะฮะ ก็คือนี่ฮะ อ่า จึ๊บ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  มีม้าด้วย จริงๆเขาจะเริ่มตอนประมาณ อ่า สี่โมง สี่โมงครึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เรามาถึงประมาณ สี่โมงห้าสิบแล้ว อาจจะเลทนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็จุดการแสดงเนี่ยจะจบตอน สี่ทุ่มนะครับ แลนแรกเลยเรามาถึงแล้ว ลาเธอได้สักที ลาก่อนให้เธอโชคดี ปึ๊บ ลา โอ้ย ยังงับกล้องเราเลยเหรอ ไกลเหลือเกิน ฮัลโหล สัตว์ เขาก็จะมีบอกนะครับว่าเราจะดูโชว์ก่อนนะครับ หรือว่าเราจะ ขึ้น รถไปทัวร์ก่อนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราเลือกที่ดูโชว์ เพราะเหมือนกับว่าจะมีดูโชว์ในอีกห้าโมงครึ่งนี้นะครับ อีกไม่กี่นาทีนี้เองนะฮะ แต่โชว์แรกไปชมโชว์เสือก่อนนะครับ นี่คือวิวบรรยากาศยามเย็นนะ ที่นี่ย้ำหนึ่งเรื่องนะครับก็คือบัตรการเข้าชมที่เราซื้อเข้ามานะครับก็คือห้ามหายพกติดตัวตลอดนะครับเพราะว่าทุก station ทุกการโชว์อะไรเงี้ยจะมีการตรวจบัตรตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน
และพวกเขาจะมาพบกับเสือคู่ขาวที่มีชื่อว่าคาเรนนั่นเองค่ะเพิ่งอายุเพียงหนึ่งปีกันเท่านั้นนะคะพรางตัวในโพรงไม้เพื่อเข้าใกล้เหยื่อให้มากที่สุดนั่นเองค่ะ In nature จิงโกไฮอินเป็นสิงโตประเภทหนึ่งเป็นสิงโตที่มีลักษณะแตกต่างไปจากสิงโตปกติอย่างเห็นอ้าว
อเมริกันไบซันนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นไอแลนด์อินโดนีเซียฟางก็อยู่กันเป็นคู่พี่ฮอนนั่นเอง ปัดหน่อยอ่า เดี๋ยวค่อยไปล้างวิ่งเร็วประมาณพวกนี้ผลัดเปลี่ยนเขาไม่ได้ หมายความว่าหลบกันด้วยนะเขามันใหญ่เกิน
เมื่อกี้เราไป ชมสัตว์ในโซนสีเขียวมานะครับเราจะไปโซนสีแดงต่อไปนี้ครับโซนสีแดงเนี่ยครับจะเป็นในเรื่องของสัตว์กินกินเนื้อนะครับแล้วก็จะค่อนข้างอันตรายดุร้ายนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่ามีอะไรบ้างครับ
กินพืชก็ได้
อ๋อ
สามค่ะรองจากเสือโคร
ไม่ถึง
งนะคะ
จริงๆในนี้ก็มีอาหารแบบเล็กๆน้อยๆขายนะครับซึ่งราคาแบบไม่ได้แพงมากนะครับก็สามารถซื้อกินได้นะครับ การ ชมเมื่อกี้นี้ครับเราไปชมสัตว์ที่ค่อนข้างแบบดุร้ายมาแล้วนะฮะ ก็ตาม ส่วนใหญ่ครับเนาะสัตว์ก็จะนอนเนาะบางทีสัตว์ก็จะนอนบางทีสัตว์ก็ หลบอยู่มุมบ้างนะครับก็จะได้เห็น จริงๆกับผมถ่ายมานะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยอาจจะกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับแต่ว่า อยากให้ทุกคนได้รับชมบรรยากาศแล้วกันเนาะว่ามันมีสัตว์อะไรบ้างนะครับจริงๆแล้วในที่เนี่ยสัตว์เยอะมากนะฮะแล้วก็ จัดทริปค่อนข้างดีนะครับมีการไปชมสัตว์ที่กินพืชก่อนนะแล้วก็มาอ่ามาสัตว์ที่อ่ามีในเรื่องของแบบกินเนื้อนะครับแล้วก็จะมีโชว์ต่างๆด้วยนะครับน้ำพุนะฮะมีการแสดงแบบนี้นะฮะแต่งชุดแบบนี้ ชึบอ่านะฮะ แล้วก็มีโชว์เสือนะครับ จริงๆยังมีโชว์อีกมากมายเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยราคาเอ้ยราคาเวลาประมาณทุ่มครึ่งแล้วแต่ว่าเราค่อนข้างที่จะหิวกันแล้วนะครับแต่เราก็จะกลับไปหาอะไรกินกันนะครับก็มาให้เห็นนะครับว่าเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเป็นยังไงนะครับอย่างที่บอกนะครับราคาสามร้อยนะครับแต่ว่าถ้าคุณซื้อในคุกนะครับสองร้อยเก้าสิบบาทเองนะครับสามารถจองวันได้เลือกวันได้นะครับลองดูก่อนนะครับทริปเชียงใหม่วันนี้นะครับในเวลาสองทุ่มนะครับทุกคนเพลียมากครับผมไปแค่ไปกินกาแฟไปกินข้าวซอยไปดูสวนสัตว์ไนท์ซาฟารีแค่นั้นเองครับทุกคนเพลีย นะครับพร้อมหลับเต็มที่แล้วนะฮะเพราะว่า มาเนี่ยอากาศมีผลมากกับการท่องเที่ยวของเราจริงๆนะครับ อากาศแบบค่อนข้างร้อนนะฮะ อันนี้เราก็มากิน แบบมื้อเย็นนะครับ ก่อนเข้าที่พักกันเนาะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เราจะไปที่ไหนนะครับประเดช
ไปกาดหลวง
ไปกาดหลวงนะครับ เราจะไปซื้อของฝากกันครับ ร้านที่บราเดอร์บอกว่าอร่อยเด็ดนะฮะ เราก็ต้องไปลองนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับสำหรับวันนี้เราไปก่อนจริงๆแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันสุดท้ายนะครับ ที่เราจะกลับกรุงเทพไปแล้วนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ร้านกาแฟครับ ซึ่งร้านกาแฟเนี่ยก็คืออยู่ในที่พักเลยนะครับ ชื่อว่า Improvise นะครับ ก็ ค่อนข้างมีสไตล์นะครับ แล้วก็ ไม่แพงมากนะครับ ราคาดีย่อมเยานะครับ อยู่ในที่พักเลยนะ เช้านี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปกันที่กาดหลวงครับ เราจะไปซื้อของฝากกันนะครับ แล้วก็จะไปพาไปดูนะครับว่าร้านที่บาร์แนะนำนะครับว่าเอ่อเป็นร้านที่อร่อยนะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้วยครับ เดี๋ยวไปที่กาดหลวงครับ ตอนนี้เรามาที่ตลาดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แวะทานอะไรก่อนนะครับ ก็เหมือนวันเดอร์แนะนำว่าคนมาปาท่องโก๋นะครับ ซึ่งจะเป็นรูปปั้นต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไดโนเสาร์มังกรช้างจระเข้นะครับ เมนูของปาท่องโก๋ร้านโกเหน่งนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ซาลาเปา เอ้ยไม่ใช่ปาท่องโก๋นะฮะปาท่องโก๋ก็รูปต่างๆนะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะ แล้วก็มีพวกซาลาเปาทอดซาลาเปาธรรมดาสามบาทนะฮะ แล้วก็มีโจ๊ก มีกาแฟ มีน้ำเต้าหู้นะครับ
ที่จกตกกระทะ
อ่า โอเค
แต่แต่โจ๊กร้านแรกไม่อร่อยร้านอะไรวะร้าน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 ไหนนะ อยู่ตรงไหนเนี่ย
เจ WEJUSTGO ก็แค่ไปนะครับ อย่าหาสาระนะครับ แต่ว่าเรามีบาร์เดอร์มาเนี่ย สาระเรามีเต็มคลิปเลยนะฮะวันนี้ หวังว่าทุกคนจะได้สาระ กลับไปนะครับ ที่ไม่ใช่ของพวกเรานะฮะ แล้วก็คือ ว่าจะ โอเค เราเข้ามาที่กาดหลวงแล้วนะครับ ก็หรือว่าอีกชื่อหนึ่งคือตลาดวโรรสที่เรารู้จักกันนะครับ ตลาดวโรรสเนี่ยก็มีของค่อนข้างหลากหลายนะครับ อาหารสดอาหารแห้งนะครับ ผลมงผลไม้ของใช้มีหมดเลยนะฮะ โอเคฝั่งตรงข้ามนี่จะเป็นตลาดอ่าต้นลำไยนะครับ อันนี้ก็รถแดงในตำนานครับผม อันนี้ก็ตอนแปดโมงเช้านะครับ ก็บรรยากาศก็จะค่อนข้างที่รถจะเริ่มจะหนาแน่นแล้วครับ เพราะว่าตลาดค่อนข้างเปิดเช้า แต่มาเช้าๆดีครับ เรามีตัวเลือกเราเดินได้เยอะนะฮะ แล้วก็คนยังไม่หนาแน่นมากนะครับ โอเคสำหรับคลิปเชียงใหม่ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวคงต้องจบแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณผู้ร่วมทริปทั้งหมดนะฮะบาเดอร์ด้วยนะฮะ แล้วก็ ทุกคนเลยที่มาคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับว่า WEJUSTGO ก็แค่ไปนะครับ เราก็ทริปหน้าจะไปไหน เดี๋ยวไปดูกันครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ เย้